สวัสดีครับทุกคนครับแจ็คกี้นะครับและวันนี้นะครับผมก็ได้พาเพื่อนๆเนี่ยไป Bricktown แล้วในที่สุดนะ ก็อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับเหตุผลก็คือมีว่าผมเนี่ยยุ่งนะครับผมก็ <laughs> ยุ่งอีกแล้วนะแจ็คกี้ก็คือการบ้านเนี่ยเยอะมากๆแล้วก็แบบ งานอะไรพวกนี้งานแฟลตงานกิจกรรมโรงเรียนมหาลัยเนี่ยก็เยอะนะแล้วผมเนี่ยพอดีตอนแรกกะจะทำคลิปแบบไปถ่ายที่การกุศลที่ผมไปทำนะก็คือทำเหมือนพวกจิตอาสาอย่างเงี้ยกับมหาลัยแต่ตอนจบเนี่ยผมตัดสินใจที่ไม่ได้ทำเพราะว่าแบบ ผมรู้สึกว่าไปทำจิตอาสาเนี่ยถ้าผมไปถ่ายวิดีโออย่างเงี้ยมันก็คงไม่เหมาะสมนะก็ต้องควรช่วยคนอื่นให้มากที่สุดเนาะผมก็เลย หยุดไปคลิปอาทิตย์ที่แล้วนะก็ได้พักไปด้วยนะครับก็วันนี้นะผมก็เลย รวบรวมพลังทั้งหมดเนี่ยเพื่อที่จะไปถ่ายที่ Bricktown นะก็นี่อะตอมกำลังเติมน้ำมันอยู่ด้านนอกนะก่อนอื่นนะถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้เนี่ย Bricktown คืออะไร Bricktown ก็คือ เอาจริงๆผมก็จำไม่ได้เหมือนกันขอหยิบสคริปต์ขึ้นมาอ่านแป๊บนึงนะครับ ก็ตามที่ผมไปหาข้อมูลมานะ Bricktown เนี่ยก็จะเป็นเมืองอันหนึงนะครับผมที่อยู่ใน Oklahoma City เนาะแล้วก็เป็นเหมือนสถานที่ท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของ Oklahoma เลยก็ว่าได้ก็คือว่าถ้าที่นี่เนี่ยเป็นเมืองไทยนะก็จะเทียบ Bricktown เหมือนกับคลององอ่างอะครับก็คือไอสะพานเหล็กใหม่เนี่ยก็อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับผมก็มีที่ให้เที่ยวเนาะที่ให้กินที่ให้ช้อปปิ้งอะไรพวกนี้เนี่ยให้ชมวิวอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับที่ Bricktown ก็รู้ประวัติแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะว่า Bricktown ไงก็ตอนนี้คนขับของเรามาแล้วนะ
ดูดีครับ
<laughs> ก็นะเดี๋ยวไปเจอกันที่ Bricktown เลยนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่ Bricktown แล้วนะ ขับจากที่บ้านเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะเพราะว่า campus มหาลัยเนี่ยก็อยู่นอกเมืองแต่ว่า Bricktown เนี่ยก็เข้ามาใน OKC แล้วคือเทียบกับเมื่อ 2-3 ปีที่มาที่แล้วคือแบบตอนนี้คือแบบเงียบมากคือแบบ <laughs> โคตรเงียบแบบไม่มีใครอยู่อะ
ไอ้โรงหนังเปิด
ตรงนี้ก็คือจุดไฮไลท์ของเขานะก็คือ โรงหนัง Cinema Bricktown ดูเหมือนโรงหนังจะเปิดนะตอนนี้ ก็ถ้าใครยังไม่รู้นะ Bricktown เนี่ยคือเป็นที่ที่ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปีประมาณ 1,900 ต้นๆนะตอนแรกเนี่ยก็สร้างมาเขาเหตุผลที่ตั้งชื่อว่า Bricktown เนี่ยเพราะว่ามัน สร้างทุกอย่างเหมือนพวก warehouse โรงเก็บของเก็บอะไรนี่สร้างมาจากอิฐนะเขาก็เลยชื่อว่า Bricktown ใช่ไหม <laughs> อิฐทาวน์ เมืองทำมาจากอิฐ คือว่าตอนนี้บรรยากาศดีมากเลยนะ ตอนนี้ก็มีแบบเป็นพวก shop ร้านไอติม
เปิดเปิดแต่ของเปิด
อร่อยไหม
ไอ้ว่าอยู่กินได้อยู่แล้วมันชื่อ Rib Palace อะโลโก้ก็เป็นหมู
โอเค
Brisket
ก็เดี๋ยวเราจะเดิน tour Bricktown อะไรพวกนี้เสร็จก็เดี๋ยวไปทานร้านอาหารอะไรกันนะ เลยจะกินแลด
ไม่เอาไม่
ไม่เอาเนาะเดินก่อน
ลงไปข้างล่างไหม
เดินไปเดินมาบรรยากาศตอนนี้ก็คือดูลื่นลมมากนะครับแอดหัวฟาดพื้นเจ็บไหม นอกจากบรรยากาศที่ลื่นลมแล้วแล้วคนไม่ค่อยเยอะนะ ผมก็รู้สึกว่าที่นี่เนี่ย เหมาะสำหรับแบบออกเดทมากเลยนะ ก็คือว่าถ้าใครมีแฟนเนี่ยมาที่นี่ก็คือ โรแมนติกพอสมควรเลยนะครับตอนกลางคืนเพราะว่าปกติเนี่ย เท่าที่เพื่อนๆเห็นนะ ตรงนี้เนี่ยที่มันเป็นแม่น้ำที่ถ่ายให้ดู ถ้าว่าเปิดปกติก็คือ มันจะมีเรือใช่ไหม
อืม
เรือแบบสามารถให้เช่าอะไรพวกเนี้ยแบบขับ แล้วมีคนพายเรือให้เขาก็จะบอกประวัติเกี่ยวกับ Bricktown นะเหมาะมากนะครับ เพราะว่าร้านอาหารอะไรพวกนี้แบบบาร์อะไรนี่มีครบเลย
หอมมากเลย กลิ่นเนื้อ
กิน pork ribs ล่าสุดที่มา Bricktown กับอะตอมกับโยก็2-3 ปีแล้วเนาะตั้งแต่แบบปีหนึ่งอะ ได้รถมาปั๊บนี่คือขับมาทันทีที่นี่ ตอนแรกเนี่ยคือแบบคนเยอะมาก ตอนที่มา Bricktown ครั้งแรก ตอนนี้เนี่ยน้อยลงเยอะสงสัย สถานที่บันเทิงส่วนมากก็เหมือนที่อะตอมพูดอาจจะปิดไปก็ได้ ตอนนี้ที่ผมเดินอยู่นะมันก็จะเป็นเหมือนแนว park นะครับ เดิน ชมริมน้ำอย่างเงี้ย ก็คือว่าสวยมากนะครับ แดดที่นี่คือเปรี้ยงมาก แต่ไม่ค่อยร้อน มันคือแดดแรง แต่ว่าลมมันก็แรงเหมือนกัน ที่ Oklahoma เนี่ย ตึกไม่ค่อยเยอะ ตึกไม่ค่อยเยอะ ลมก็เลยแรงนะ Bricktown เนี่ยส่วนมากมันก็จะเป็นที่ให้เดินนะ ที่ให้เดินนี่คือแบบกว้างมากนะครับ เท่าที่เห็น แล้วขับไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆ <laughs> เดินไปเรื่อยๆ เราก็จะได้ยินเสียงพวกแบบรางรถไฟหรือว่าอะไร เพราะว่าเหมือนที่ผมพูดไปนะที่ Bricktown เนี่ยแต่ก่อนเป็นเหมือนโกดังเก็บของอะไรเงี้ย มันก็จะมีการขนส่งระหว่างแบบข้ามประเทศกันนะครับผมข้ามรัฐ ก็เลยตรงนี้เนี่ยก็จะมีรถไฟผ่านบ่อยๆมากๆเลยนะครับ ก็เดินไปตรงมานะครับ ตรงนี้ก็มีม้าฟงจุ้ยนะครับผม <laughs> หมดนี้น่าจะมาเยอะกว่า6ตัวนะ มาเป็นหมู่คณะนะครับผม <laughs> ม้าฟงจุ้ย11ตัว ถ้าที่แบบนี้เนี่ยมีที่ไทยนะ แบบที่พื้นที่ใหญ่ๆ แล้วก็มีที่ทานอาหารที่ท่องเที่ยวอะไรเงี้ยก็ช่วยบอกผมนะ ผมก็อยากลองไปดูนะครับ ว่าที่นี่กับที่ไทยเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงเนาะ โอเคครับหลังจากดูฝั่งนี้เสร็จนะ เดี๋ยวเดินข้ามไปอีกฝั่งนะครับผม พอดีเห็นนะตอมบอกว่าที่นี่นะครับ ก็มีอะไรนะมินิกอล์ฟ ก็เดี๋ยวไปชมดูนะครับ ว่ามินิกอล์ฟเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่อินเดียนแดงของเรานะครับผม ก็คือเหตุผลที่เขาสร้างไอ้ memorial ตรงนี้นะครับผมก็เพราะว่าเหมือนที่ผมได้พูดไปนะ ตอนที่เขาได้ยึดพื้นที่ก็เกิดการฆ่ากันนะครับผมมีเกิดการ slave มีการ rape อะไรพวกนี้นะครับ ตอนช่วงเวลานั้นเขาก็เลยสร้างอันนี้นะครับ เป็นเหมือนแบบ ที่ไว้อาลัยนะครับผมสำหรับพวก Native American หรือว่าพวกอินเดียนแดงนะครับที่เคยมาอยู่ที่นี่ก่อนที่จะมีพวกคนขาวเนี่ยมายึดพื้นที่นะครับผมเขาก็เลยมาสร้างตรงนี้นะครับเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นเหมือน memorial แล้วเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพร้อมๆกันนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นจุด tourist attraction เหมือนที่ผมได้พูดไปแรกๆของ Oklahoma เลยนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็เดินไปตรงมินิกอล์ฟต่อนะครับกำลังเดินย้อนกลับไปนะครับ
5 minutes later.
โอเค เดี๋ยวตอนนี้เปลี่ยนแผนแล้วนะครับ เราจะไปกินข้าวก่อนนะครับผม หลังจากนั้นก็ค่อยเดินไปดูตรงมินิกอล์ฟนะ เพราะว่าถ้าเราเดินไปมินิกอล์ฟก่อนเนี่ย มันจะเป็นการเหมือน วนไปวนมานะ ก็เลยเดินไปทานข้าวก่อนนะครับ มีร้านในดวงใจกันแล้ว เราสองคน เมื่อกี้ตอนเดินเข้ามาเนี่ยก็ ส่องไปแล้วนะครับ ว่าจะทานร้านไหน โอเค ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในร้านอาหารแล้วนะครับผม บรรยากาศนี้ก็ อเมริกันมากนะครับ ให้ดูเมนู เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าผมจะทานอะไรไอตอมรู้ยังไม่ได้ทานอะไร โอเค เมื่อกี้ก็นั่งแป๊บนึงอาหารก็มาแล้วนะครับผม นี่ก็คือที่ผมจะทานวันนี้ ก็เป็น หมูนะครับผม เป็น pork ribs แล้วก็มี curly fries แล้วก็ขนมปังมาให้นะครับผม แล้วก็มี นี่เรียกว่าต้นหอมปะเนี่ย
ต้นหอม
เออ ต้นหอมมาให้ น่าจะไว้ตัดเลี่ยนอะไรอย่างนี้นะครับผม
ให้ทำไม
ก็เดี๋ยวมาชิมกันนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาชิม fries ก่อนนะครับ ว่าจะรสชาติยังไงนะครับ <laughs> พยายามทำหน้ามาร์ควีนนะครับผม อร่อยมากนะครับผม ก็คือเฟรนช์ฟรายนี่ก็คือกรอบนะครับผม รสชาติเหมือน fries ปกติ แต่ว่าเป็นแบบแนว curly fries นะครับ ก็จะเป็นหยักๆอะไรอย่างงี้นะครับผม โอเค ใช้ได้ ตอนนี้เราก็จะไปเข้าสู่ main course นะครับผม ซึ่งก็คือไอตัว pork ribs pork ribs นี่มันมาเป็นแบบ เป็น rack อย่างนี้นะครับผม กัดเข้าไปเลยนะครับ ต้องใช้มือ กัดยังไงวะเนี่ย อือหือ เขาบอกว่า อร่อยมากครับ รสชาติคือ อร่อยกว่า cafeteria เยอะเลยนะครับ หวานๆเค็มๆมันๆนะครับผมก็คือ อร่อยมากกัน
อร่อย
อร่อยแบบเฮ้ยอร่อยมาก
อร่อยกว่าซอส
อร่อยโอ้โหอร่อยกว่า cafeteria โรงเรียนเยอะ ตอนแรกก็บอกบ่นกับตอมอยู่นะว่าอยากขับไปดาลัส ไม่ต้องไปดาลัสแล้ว อยู่ที่โอเค oklahoma city นี่ก็กินได้นะครับผม ผ่านครับ เนื้อนี่คือเปื่อยมากนะครับผม แบบนิ่มมากๆนะครับสำหรับเนื้อหมู ผมว่ามันอร่อยมากเลยนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนไม่ทานเนื้อนะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันอร่อยกว่าเนื้อขนาดไหน แต่ว่า อย่างนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ของอะตอมก็มาแล้วนะครับผมเป็นเบอร์เกอร์เขาให้ประกอบเองนะครับ ก็เผื่ออะตอมอยากใส่ซอส
Yeah ให้อันนี้ให้ก่อนเลย
ขอบคุณครับ
มันดูกินยากจังเลย
ก็รอไอ้ตอมประกอบ เป็นไงครับ อร่อยไหม
อืม
ทำหน้ามาร์กอีนทำไม โอเค โหเนื้อเบอร์เกอร์ตอมตอนนี้คือแบบจุยซี่มากๆนะครับ อย่างที่เห็น เต็ม10เท่าไหร่ตอม
แปด
8เต็ม10ผมก็ให้ประมาณ 8-9 เลยนะครับ คือดีกว่าอาหารแบบมหาลัยเยอะ เดี๋ยวผมกับอาตอมขอไปทานข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวถ้ามีเวลาก็เดี๋ยวไปดูมินิกอล์ฟกันเลยนะครับ โอเค หลังจากที่ทำให้ทุกคนหิวข้าวไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็กำลังเดินไปที่มินิกอล์ฟต่อนะครับ อิ่มแบบ มีความสุขมากครับตอนนี้ อร่อยมากครับ
แต่ว่าเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดเท่าที่เรากินมาใน2 อาทิตย์นี้แล้วอะ
<laughs> ปกติช่วงนี้นะครับพยายาม กิน healthy อยู่นะครับ ไปจิมอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ ก็จะแบบ เล่นกล้ามอยู่ก็เลยต้องกิน healthy ครับ
เงินก็ไม่มี
<laughs> ถังแตก โหลมแรงมาก โอเค เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่แถวๆตรงมินิกอล์ฟเลยนะครับ หรือว่าตรงอีกฝั่งของ bricktown นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงตรงมินิกอล์ฟแล้วนะ แต่ว่าดูแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับผม ก็จะเป็นแบบ ด้านล่างให้เล่นอย่างนี้นะครับผม ก็ ดูดีมาก ก็นี่ก็คืออีกครึ่งหนึ่งของ Bricktown อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นเหมือนสวน แต่ว่าจะเป็นเหมือนที่ให้เดินเล่นทำกิจกรรมเหมือนเล่นกอล์ฟมีบันจี้จัมป์อะไรอย่างงี้มากกว่านะ ก็ตรงเมื่อกี้จะเป็นเหมือนให้ปั่นจักรยานเป็นสวนเดินเล่นอะไรอย่างงี้มากกว่า ตอนนี้ก็จะเป็นโซนเหมือนพวกร้านอาหาร แล้วก็มีให้นั่งเรืออะไรอย่างงี้ เยอะกว่านะครับ โอเค ไปต่อไหม ยี่ดูอะไรอยู่เมื่อกี้
ฮะดูคนตี
<laughs> เก่งไหม โอเค ไป เนี่ย ตรงนี้เป็นร้านอาหารหมดเลย ใช่ เห็นไอ้ต้อมบอกว่าตรงนี้เนี่ย เคยจะมีเป็นเหมือนไวน์คอร์สให้ชิมด้วยนะ ก็คือรอ อายุ
Put a cork in it ร้านนั้นนะ
อ๋อแถวตรงนู้น ก็รออายุ21ก่อน อีกแป๊บหนึ่งนะ อีกแบบ 3-4 เดือนเนี่ย ก็21เดี๋ยวมาเปิดทำดูนะครับไวน์คอร์สให้ชิมเป็นไงบ้าง ตอนนี้ก็ไปตรงโซนสุดท้ายแล้วนะ มันจะเป็นเหมือนแบบ painting ที่เด็กมหาลัย น่าจะเป็น OSU เนาะ Oklahoma State University เนี่ยมาวาดนะ ก็เดี๋ยวไปชมนะว่ามันหน้าตาประมาณไหน ก็ตอนจบเนี่ยเราก็มาดู painting อะไรพวกนี้แล้วนะ เหมือนที่ผมได้พูดไปเด็กมหาลัยน่าจะเป็นวาดให้ที่ Bricktown นะ ก็สวยมากดีนะ ก็ตอนนี้นะครับก็คือจุดจบของ Bricktown แล้วก็เดินไม่ได้อีกฝั่งนึงยันมาฝั่งนี้เบรกกินบาร์บีคิวตรงกลางนะ ก็มีแค่นี้แหละครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผมกับช่องของผมที่ Jacky Lam นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยผมจะพาไปดูอะไรอีกก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ โชคดีครับ